พับเค้กสอดไส้ครีมนมฮอกไกโด ตรายูโร เคลียร์เมนแชมพูขจัดรังแคสำหรับผู้ชาย Air Carrier X Inverter Plus พร้อมระบบฟอกฝุ่นและช่วยกำจัดไวรัส Yamaha Aerox ที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติกอัจฉริยะ ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ Dragon Solar Sensodyne Deep Clean ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจสดชื่น
สวัสดีครับ GMM ยี่สิบห้า แล้วก็
การทำขนมให้กับคนที่เรารัก ต้องใส่ใจในทุกรายละเอียด เปรียบเสมือนความพิถีพิถันของยูโรเค้กครีมนมฮอกไกโด
Dragon Solar Roof เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในบ้านคุณ ไฟจากดวงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบ Dragon Solar Roof
ทุกภารกิจของผม ต้องมั่นใจ ทุกเสี้ยววินาทีต้องปลอดภัย ด้วยเทคโนโลยีอากาศยาน หยุดเงียบ เบรกสั้น Bendix มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย
พวกเราอยากเป็นปุ๋ยพวกเราอยากเป็นปุ๋ย ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนผ่านวิกฤตนี้มาได้ เพราะเราคือ มีไลซีนฮอรี ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำคอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด
ด้วยวัตถุดิบชั้นดี พิถีพิถันทุกขั้นตอนโฮมี่หอมกรอบทุกชิ้นอร่อยคู่ไปกับคุณมากกว่า ยี่สิบห้า ปีโฮมี่อร่อยใครๆก็รู้
อุปสรรคเข้ามาไม่เคยหยุด แต่ผมก็เอาชนะได้ทุกครั้ง เหมือนการเอาชนะรังแคที่กลับมาซ้ำๆ ใหม่ Clear Men ด้วย Triple Anti Dandruff เทคโนโลยี ออกแบบมาเพื่อผู้ชาย มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดกังวลเรื่องรังแค ใหม่แชมพูที่ร่วมดีไซน์โดยโรนัลโด Clear Men Ronaldo Edition
Carrier X Inverter Plus Plus สองสีสุดล้ำ
Plus Gentle Touch เทคโนโลยีเย็นสบายแบบลมไม่ระคายผิว
ประหยัดขั้นสุด
ฟอกฝุ่นและช่วยกำจัดไวรัส
Carrier X Inverter Plus
Plus อีกนิด
ชีวิตดีขึ้นอีกเยอะ
ใหม่ All New Yamaha Aerox ดีไซน์สปอร์ตล่าสุด พร้อม Y Connect ใหม่ เชื่อมต่อข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟน Yamaha Aerox ใหม่ สปอร์ตอัจฉริยะที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติก
เข้มข้นกับทุกวันต้องเนสกาแฟเอสเปรสโซ่ roast ตัวจริง ซองนี้
ที่เข้มข้นด้วยเมล็ดกาแฟสองสายพันธุ์ กลั่นทุกอณูความเข้ม เต็มรสชาติเอสเปรสโซ่ roast หอม อร่อยเกินต้าน
รสชาติเนสกาแฟเอสเปรสโซ่ตัวจริง
เนสกาแฟ Blend and Brew ซองเขียว กลั่นความเข้ม เต็มรสเอสเปรสโซ่ roast
แล้วคุณจะติดใจ
ครบรอบหนึ่งปี มังกรฟ้า ขอบคุณทุกความเชื่อมั่นที่มีให้กับมังกรฟ้า เราขอสัญญาว่าจะพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้น
Dragon Solar Roof เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในบ้านคุณ ไฟจากดวงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบ Dragon Solar Roof
ให้ความอร่อยให้ยูโรช็อกโก้พาย พายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต ยูโร
อุปสรรคเข้ามาไม่เคยหยุด แต่ผมก็เอาชนะได้ทุกครั้ง เหมือนการเอาชนะรังแคที่กลับมาซ้ำๆ ใหม่ Clear Men ด้วย Triple Anti Dandruff เทคโนโลยี ออกแบบมาเพื่อผู้ชาย มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดกังวลเรื่องรังแค ใหม่แชมพูที่ร่วมดีไซน์โดยโรนัลโด Clear Men Ronaldo Edition
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนผ่านวิกฤตนี้มาได้ เพราะเราคือ มีไลซีน ฮอรีน คุมให้สุดไม่หยุดทำคอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด
Carrier X Inverter Plus Plus สองสีสุดล้ำ
Plus Gentle Touch เทคโนโลยี เย็นสบายแบบลมไม่ระคายผิว
ประหยัดขั้นสุด
ฟอกฝุ่นและช่วยกำจัดไวรัส
Carrier X Inverter Plus
Plus อีกนิด
ชีวิตดีขึ้นอีกเยอะ
ครบรอบหนึ่งปี มังกรฟ้า ขอบคุณทุกความเชื่อมั่นที่มีให้กับมังกรฟ้า เราขอสัญญาว่าจะพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้น
ใหม่ All New Yamaha Aerox ดีไซน์สปอร์ตล่าสุด พร้อม Y Connect ใหม่ เชื่อมต่อข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟน Yamaha Aerox ใหม่ สปอร์ตอัจฉริยะที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติก
เข้มข้นกับทุกวันต้องเนสกาแฟเอสเปรสโซ่ roast ตัวจริง ซองนี้
ที่เข้มข้นด้วยเมล็ดกาแฟสองสายพันธุ์ กลั่นทุกอณูความเข้ม เต็มรสชาติเอสเปรสโซ่ roast หอม อร่อยเกินต้าน
รสชาติเนสกาแฟเอสเปรสโซ่ตัวจริง
เนสกาแฟ Blend and Brew ซองเขียว กลั่นความเข้ม เต็มรสเอสเปรสโซ่ roast
แล้วคุณจะติดใจ
ถ้าคุณยังมีครอบครัวที่ต้องดูแล
อัตราส่วนการว่างงาน
การเสียเงินแต่ละบาทในช่วงเวลานี้ มันไม่ได้กระทบแค่ชีวิตคุณนะครับ แต่มันกระทบไปถึงคนที่อยู่ข้างๆด้วย ที ที บี All Free บัญชีเงินฝากที่แถมฟรีประกันอุบัติเหตุ ประกันพื้นฐานในชีวิตที่ทุกคนควรมีติดตัวไว้ เบิกค่ารักษาได้ไม่จำกัดครั้ง เราเปลี่ยน คุณเปลี่ยน ที เอ็ม บี ธนาชาติ เปลี่ยนเป็น ที ที บี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น
ตัวนักฆ่าจากไดกิน หนึ่งในผู้นำด้านอากาศสะอาด ช่วยจัดการไวรัสเร็ว ถึงแก่น แม่นยำ ทดสอบโดยมหาวิทยาลัยชั้นนำของไทย เครื่องฟอกอากาศของวันนี้ สตรีมเมอร์จากไดกินเท่านั้น
โสมโอทีดี
ดีอะไรดี
ดีดิ เพราะเขามี zinc มี L-carnitine มีวิตามิน บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่สิบบาท
Dragon Solar Roof เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในบ้านคุณ ไฟจากดวงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบ Dragon Solar Roof
เข้มข้นกับทุกวันต้องเนสกาแฟเอสเปรสโซ่โรสตัวจริง ซองนี้
ที่เข้มข้นด้วยเมล็ดกาแฟสองสายพันธุ์ กลั่นทุกอณูความเข้ม เต็มรสชาติเอสเปรสโซ่ roast หอม อร่อยเกินต้าน
รสชาติเนสกาแฟเอสเปรสโซ่ตัวจริง
เนสกาแฟ Blend and Brew ซองเขียว กลั่นความเข้ม เต็มรสเอสเปรสโซ่ roast
แล้วคุณจะติดใจ
ครบรอบหนึ่งปี มังกรฟ้า ขอบคุณทุกความเชื่อมั่นที่มีให้กับมังกรฟ้า เราขอสัญญาว่าจะพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้น
คงน่าเสียดายนะครับ ถ้าเงินคุณหมดไปกับชีวิตในฝัน แต่พอถึงเรื่องสำคัญในชีวิตจริง เงินคุณกลับไม่พอ ที ที บี Cash to Care เราจะให้คุณกู้ด้วยดอกเบี้ยที่ต่ำลง ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิต ขอแค่ถ้าคุณต้องเป็นหนี้ ก็ให้มันเป็นหนี้ที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิม เราเปลี่ยน คุณเปลี่ยน ที เอ็ม บี ธนาชาติ เปลี่ยนเป็น ที ที บี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น
ให้ความอร่อยให้ยูโรช็อกโก้พาย พายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต ยูโร
อุปสรรคเข้ามาไม่เคยหยุด แต่ผมก็เอาชนะได้ทุกครั้ง เหมือนการเอาชนะรังแคที่กลับมาซ้ำๆ ใหม่ Clear Men ด้วย Triple Anti Dandruff เทคโนโลยี ออกแบบมาเพื่อผู้ชาย มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์หมดกังวลเรื่องรังแค ใหม่แชมพูที่ร่วมดีไซน์โดยโรนัลโด Clear Men Ronaldo Edition
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนผ่านวิกฤตนี้มาได้ เพราะเราคือ มีไลซีนฮอรีน ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ คอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด
ใหม่ All New Yamaha Aerox ดีไซน์สปอร์ตล่าสุด พร้อม Y-Connect ใหม่ เชื่อมต่อข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟน Yamaha Aerox ใหม่ สปอร์ตอัจฉริยะที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติก
ครบรอบหนึ่งปี มังกรฟ้า ขอบคุณทุกความเชื่อมั่นที่มีให้กับมังกรฟ้า เราขอสัญญาว่าจะพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้น
เข้มข้นกับทุกวันต้องเนสกาแฟเอสเปรสโซ่โรสตัวจริง ซองนี้
ที่เข้มข้นด้วยเมล็ดกาแฟสองสายพันธุ์ กลั่นทุกอณูความเข้ม เต็มรสชาติเอสเปรสโซ่ roast หอม อร่อยเกินต้าน
รสชาติเนสกาแฟเอสเปรสโซ่ตัวจริง
เนสกาแฟ Blend and Brew ซองเขียว กลั่นความเข้มเต็มรสเอสเปรสโซ่ roast
แล้วคุณจะติดใจ
Carrier X Inverter Plus Plus สองสีสุดล้ำ
Plus Gentle Touch เทคโนโลยี เย็นสบายแบบลมไม่ระคายผิว
ประหยัดขั้นสุด
ฟอกฝุ่นและช่วยกำจัดไวรัส
Carrier X Inverter Plus
Plus อีกนิด
ชีวิตดีขึ้นอีกเยอะ
อุปสรรคเข้ามาไม่เคยหยุด แต่ผมก็เอาชนะได้ทุกครั้ง เหมือนการเอาชนะรังแคที่กลับมาซ้ำๆใหม่ Clear Men ด้วย Triple Anti Dandruff เทคโนโลยี ออกแบบมาเพื่อผู้ชาย มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์หมดกังวลเรื่องรังแค ใหม่แชมพูที่ร่วมดีไซน์โดยโรนัลโด Clear Men Ronaldo Edition
การทำขนมให้กับคนที่เรารัก ต้องใส่ใจในทุกรายละเอียด เปรียบเสมือนความพิถีพิถันของยูโรเค้กครีมนมฮอกไกโด
ด้วยวัตถุดิบชั้นดี พิถีพิถันทุกขั้นตอน โฮมี่ หอม กรอบทุกชิ้น อร่อยคู่ไปกับคุณ มากกว่า ยี่สิบห้า ปี โฮมี่ อร่อย ใครๆก็รู้
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนผ่านวิกฤตนี้มาได้ เพราะเราคือ มีไลซีนฮอรีน ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ คอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย
พวกเรายอมเป็นปุ๋ยพวกเรายอมเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ทุกภารกิจของผม ต้องมั่นใจ ทุกเสี้ยววินาทีต้องปลอดภัย ด้วยเทคโนโลยีอากาศยาน หยุดเงียบ เบรกสั้น เบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
Dragon Solar Roof เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในบ้านคุณ ไฟจากดวงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบ Dragon Solar Roof
ใหม่ All New Yamaha Aerox ดีไซน์สปอร์ตล่าสุด พร้อม Y-Connect ใหม่ เชื่อมต่อข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟน Yamaha Aerox ใหม่ สปอร์ตอัจฉริยะที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติก
ผ้าเบรกเบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ เครื่องดื่มตราคอมมานโด มีกรดอะมิโนที่มีประโยชน์ ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ โฮมี่หอมกรอบทุกชิ้น โฮมี่อร่อยใครๆก็รู้